สวัสดีครับ ครับผม ทักทายท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ sityo channel ชวนเว้าชวนคุยคือเก่าครับพี่น้อง พอดีตอนนี้ผมอยู่หน้าทางเข้าวัดป่าเทพนิมิตรังสีนะพี่น้อง ตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะพี่น้อง นะครับ เส้นไปนี่ก็จะเป็นบ้านหนองเหล็กนะครับผม นะครับ หนองเหล็กเนี่ยก็ถือว่าเป็น ตำบลนะครับเป็นหมู่บ้านใหญ่เป็นตำบลนะครับ ไปนี่ก็สิ เขาโกสุมพุ่นละครับบ้านเฮาพุ่นละครับ ครับผมโอเคก็เลยพอดีมาเจออ้ายเนาะเล่ากำลังเฮ็ดปั้นรูป ก็ถือว่าเป็นงานประติมากรรมแม่นบ่อ้าย
ครับศิลปะ
เป็นงานประติมากรรมรูปหล่อพระ นะครับผม ก็สิเรียกเจ้าว่าเป็นปฏิมากรแม่นบ่
ครับ
ได้เรียนมาจากไสบ่เอาอ้าย
บ่แล้วครับ
บ่ได้เรียนแม่นบ่
ครับบ่
อ๋อบ่ได้เรียนเด้
คือ
อ๋อ
เฮาอยากเฮ็ดก็เฮ็ดไปครับ
อยากเฮ็ดก็เฮ็ดไป
มโนภาพไปเฮ็ดไปแบบมันว่ามีศิลปะเฮ็ดลวดลายไปเนี่ยครับ
อ๋อ เฮาบ่ได้เรียนมาทางนี้โดยตรง
บ่ครับ
อาศัยว่าเคยเฮาเคยเป็นลูกมือระดับพวกอาจารย์พวกอิหยังซี้บ่
นี่ก็คนอยู่บ้านนี่ครับเพิ่นเฮ็ดนาคเฮ็ดหยังครับ
อ๋อเพิ่นเฮ็ดนาคเฮ็ดหยังก็เลยจำกันมา
เพิ่นเฮ็ดนาคครับ
นะครับผม
เพิ่นพาเฮ็ดขีดรูปเป็นหยังติดลายติดหยังไปนะครับ
อ๋อครับผม อันนี้ก็ถือเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับพี่น้องผมเคยขับรถผ่านพวกโคราชนะครับ ขับรถผ่านโคราช ผ่านอีหยังก็สระบุรีเรียกว่าไงล่ะ
ครับ
เพิ่นแกะเพิ่นแกะลายเป็นลายหินอาจสิเป็นรูปสัตว์
แกะลาย
รูปพระพุทธรูปจังซี่นะครับผม
อ๋อครับ เป็นโครงสร้างของลูกนั้นมาเฮา
แม่นเป็นรูปนั่นรูปนี้นะโอ้โอ้ครับผม ครับผม อันนี้บ่ได้เรียนมาเด้อพี่น้องก็คือว่าเล่าถนัด ก็ถือว่าเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งนะครับ อาจสิบ่ได้ว่าเป็น งานที่มันใหญ่กว่าใหญ่ปานใดแต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นน้อยๆที่เฮาสิไปรับงานที่ใหญ่ขึ้นต่อไปนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ฝึกปือฝีมือหน่อย
เรียนมือเรียน
ที่จริงไอเป็นคนบ้านไหนครับไอ้นี่
คนบ้านท่านนี่ครับ
บ้านท่านเตะ
ครับ
อ๋อ เฮ็ดจักมือแล้วนี่เฮ็ดอยู่นี่
ผมว่านับบ่ได้มันก็คือเทิงฝนตกเทิงผมแล่นเฮ็ดเทิงสองฝั่งนะครับ
เฮ็ดสองฝั่งเฮ็ดอยู่ข้างในก็มีบ่
ครับอยู่ฝั่งถนนใหญ่
อ๋อครับ มีพระไอ้จำอยู่ในวัดนี่หลายองค์บ่
สามครับสาม
สามองค์บ่
ครับ มีคนเฮ็ดกับเขาองค์หนึ่งกับพี่น้องกันนะครับคนบ้านดูบ้านท่านนี่ครับ
อ๋อ พี่น้องกัน พระก็เป็นพี่น้องกัน
ครับบ้านท่านของบ้านดูครับ
บ้านท่านของบ้านดูอ๋อครับผม ก็คือจังไดจังซี่นะพี่น้องก็คือมารบกวนเวลาของอ้ายเล่านะครับบ่ได้มีหยังให้ก็เลยเอา ก็ถือว่าเอาบักม่วงนี่ไอ้บักแตงโมนี่แหละครับพี่น้องเอามาฝากเล่า
อันนี้ครับ ว่าดีแล้วครับ
ค่ารบกวนเล่า ขอสัมภาษณ์ขอความรู้จากเล่านะครับพี่น้อง ครับผม โอเคครับ
ครับขอบครับ
นะครับ ถือเป็นงานประติมากรรมนะพี่น้อง นะครับ ประติมากรรมหรือว่าเป็นถ้าเรียกเป็นคนก็เป็นปฏิมากรนะครับ ครับผม กะขอให้ได้งานใหม่ๆใหญ่ๆกว่านี้ได้เด้อ
ครับ
ช่วงนี้ก็ถือว่าฝึกปือฝีมือไปนำแม่นบ่
ครับครับ
ครับผม
เรียนดูไปนั่นหรอครับ
เรียนรู้ถือว่าเรียนรู้ไปนำนะพี่น้อง บ่แม่นผู้ใดอยากมาเฮ็ดก็เฮ็ดบ่แม่นเด้ครับพี่น้อง มันต้องเรียนรู้แล้วก็ถือว่าต้องมีพรสวรรค์อย่างหนึ่ง
เอาความ
นะครับ
ศรัทธานำครับ
อาศัยว่าคู่พักรักจำนำแม่นบ่อ้าย
ครับครับครับ
อ๋อครับครับ
คือเขาเอา ของทำบุญในความ
ทำบุญถือว่าได้บุญนำไปนำนะครับพี่น้อง อาจจะมีใส่ซองแหน่จังน้อยแต่ก็แล้วแต่
แล้วแต่หลวงตาเพิ่น
หลวงตาเพิ่นนะครับ พี่น้อง ที่เฮาแต่เฮาเฮ็ดที่แต่ที่เฮาเฮ็ดนี่เป็นความบริสุทธิ์ใจนะครับ เป็นความสมัครใจของเฮา นะครับ ส่วนหลวงตาสิให้ใส่ซองอิหยังจังใดอ่ะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับ แต่นี่คือเป็นงาน
บ่ได้ตีราคากันหยังครับ
ที่ว่า บ่ได้ตีราคาเป็นเงินนะครับถือว่าเฮ็ดด้วยใจ
ว่าบาลาน ครับบาลานยันให้
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ครับผมถ้าว่างๆก็มาเยี่ยมมาชมนะครับ วัดป่าเทพนิมิตรรังสีนะครับ พี่น้องนะครับฝุ่นทางเขาครับผม นะครับ บรรยากาศเงียบสงบครับผม นะครับ
ทางตะวันออกนะครับ
ครับผม โอเคครับ ขอบคุณหลายๆในการติดตามรับชมสำหรับมื้อนี้ครับ จะเริ่มกดติดตามกดกระดิ่งกดทั้งหมดนะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ